ที่กำลังมองหารถใหญ่นะครับที่มีช่องเก็บสัมภาระเยอะนะครับเอาไว้ใช้เที่ยวกับครอบครัวไปต่างจังหวัดไปเที่ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาวันนี้นะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถใหญ่นะครับที่มีช่องเก็บสัมภาระเยอะนะครับเอาไว้ใช้เที่ยวกับครอบครัวไปต่างจังหวัดไปเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอเป็นเจ้า Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลักษณะเด่นของเขานะครับตัวไฟนะครับจะเป็นไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า Multi Reflector นะครับแบบฮาโลเจนนะครับ แถมมาด้วยไฟตัดหมอกนะครับแบบนี้เลย ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของล้อกันนะครับซึ่งล้อของเจ้า Xpander คันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับยางฟิเลนซ่าปี ยี่สิบ นะครับเป็นยางใหม่ๆให้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับของเจ้า Xpander คันนี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของกระจกข้างครับจะเป็นกระจกข้างพับไฟฟ้านะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของหน้าจับประตูนะครับจะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญยังมีให้ความสะดวกสบายของเรานะครับเป็นระบบ Smart Keyless นะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับเพียงแค่กดปุ่มก็สามารถเปิดล็อกรถได้แล้ว แบบนี้เลยนะครับ อ่า ถัดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านท้ายของเจ้า Xpander คันนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ ตัวไฟของเขานะครับจะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับ และ Xpander คันนี้นะครับยังมีสปอยเลอร์หลังนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแถมมาให้อีกด้วยนะครับแบบนี้เลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องคนขับกันนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ อ่าในส่วนของห้องคนขับนะครับรถคันนี้นะครับยังมีระบบการลื่นไถลนะครับ และด้วยความสะดวกสบายอย่างแรกเลยนะครับเวลาเราขึ้นรถมาแล้วเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วแบบนี้เลยครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับจะอยู่ที่เพียง ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับ อ่าถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาไม่ได้เยอะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของระบบปรับอากาศของรถคันนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไง และส่วนของระบบปรับอากาศของรถคันนี้นะครับจะเป็นระบบปรับอากาศเป็นอนาล็อกปรับมือหมุนนะครับสามารถเราเราสามารถเลือกได้นะครับหมุนได้เลย อยากให้ร้อนหรือเย็นแค่ไหนนะครับ ปรับได้นะครับตามใจที่เราต้องการเนาะ โอเคนะครับถัดมานะครับเราไปดูส่วนของหน้าจอของเขานะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ อ่าซึ่งรองรับระบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ และที่สำคัญนะครับยังรองรับบลูทูธได้อีกด้วยนะครับ อ่าแบบนี้เลย ถัดมานะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้จากตรงปุ่มพวงมาลัยเลยนะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ด้วยนะครับ อ่า และยังมีปุ่มวางสายรับสายนะครับ ให้อีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับ รถคันนี้นะครับยังมีระบบควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถคันข้างหน้านะครับ อย่าง Cruise Control นะครับ อ่าจะทำให้เราขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Xpander คันนี้ โอเคนะครับ และรถคันนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้สี่จังหวะนะครับ อ่า ซึ่งรถคันนี้เขายังแถมมาให้กับกล้องมองภาพขณะถอยหลังอีกด้วยนะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ และรถคันนี้นะครับที่ผมบอกก่อนหน้านี้เป็นรถที่เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับ อ่าในส่วนของข้างหน้านะครับ ยังมีช่องเก็บสัมภาระนะครับ เป็นห้องข้างๆคนขับนะครับอ่าเป็นเบาะของข้างๆคนขับแบบนี้เลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่นะครับคือในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ลักษณะเบาะของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังหุ้มด้วยหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ซึ่งรถคันนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นรถที่กว้างมากนะครับ เราดูจากอะไรนี่ดูผมนะครับ ผมเข้ามานั่งแล้วยังรู้สึกว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับ อ่า ใหญ่มากนะครับรถคันนี้และรถคันนี้นะครับ ยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารนั่งตอนหลังอีกด้วยนะครับ อ่า แบบนี้เลย และสำหรับใครนะครับที่มีสัมภาระเยอะมากนะครับ ไม่สามารถเก็บได้นะครับ รถคันนี้นะครับ จะตอบโจทย์ของคุณเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ารถคันนี้สามารถพับเบาะได้ นะดูนะครับ การพับเบาะของเขา พับได้ขนาดนี้เลยนะครับ ถือว่าพับได้เยอะมากเลยนะครับ และในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ยังกว้างนะครับ นั่งได้สบายนะครับรถคันนี้ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ นี่นะครับคือในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Xpander คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับขนาดด้านท้ายนะครับ ยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับ อ่าเราพับไปเลย เห็นไหมครับ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับรถคันนี้สามารถพับได้ถึงสี่แบบนะครับ เบาะนั้นก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับ และคันนี้นะครับยังมีที่เก็บสัมภาระนะครับ แบ่งหมวดหมู่มาให้อีกแล้วด้วยนะครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเราเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ อ่านี่นะครับคือในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับ รถคันนี้นะครับทางเรานะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำนะครับ ดูได้นะครับจากรูนะครับ หรือสติ๊กเกอร์นะครับเพจต่างๆ มีอยู่ครบนะครับ อ่าแบบนี้เลย รอยน็อตนะครับ ก็ยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ดูได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่แล้วนะครับขายอยู่ในราคาที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ และตอนนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนนะครับ ฟรีนะครับ ประกันเครื่องเกียร์นานถึง หนึ่ง ปี หรือ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับ และยังมีบริการจัดรถส่งถึงหน้าบ้านคุณนะครับ หรือเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านคุณ หากใครนะครับที่สนใจ Mitsubishi Xpander คันนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ อ่า และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือใครนะครับที่กำลังมองหารถรุ่นอื่น คันอื่นนะครับ อยากให้พวกผมนะครับ รีวิวเกี่ยวกับรถอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับพวกเราจะมารีวิวรถอะไรอีกนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคา สวัสดีครับ